ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบพูดคุยกับรายการสดยามเช้านะครับผมทวีรัตน์มัทวีวงศ์นะฮะ ตลาดหุ้น เมื่อวานเนี่ยนะฮะก็ยังมีการปรับตัวลดลงไปค่อนข้างลึกนะครับติดลบไปค่อนข้างแรงนะครับ ในช่วงที่ในระหว่างเทรดเนี่ยนะครับลงไปถึงบริเวณแถว 1,453 จุดนะครับก็มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะก็มีการเด้งกลับมาติดลบไปประมาณสัก 7.8 โดยประมาณนะครับแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยดัชนีหุ้นไทยของเรานะครับก็บวกไปแค่ 1.8 จุดนะครับก็ถือว่าไซด์เวย์ออกด้านข้างอยู่นะครับ ช่วงนี้เนี่ยดัชนีหลักทรัพย์ของเรานี่ถือว่าอยู่ในช่วงของการไซด์เวย์ด้านข้างเพราะว่ารอปัจจัยบวกและก็ลบใหม่ๆที่จะมีผลกระทบเข้ามานะครับปัจจัยที่กดตลาดหุ้นของเราเป็นหลักๆเลยหนีไม่พ้นเรื่องของทาง EU นะครับที่อาจจะมีการตัดสิทธิพิเศษทางด้านภาษีอะไรหรือเปล่านะครับเรื่องหลังจากที่มีทางคสช.ขึ้นมาบริหารประเทศนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเรื่องของทางสหรัฐอเมริกานะครับที่ เรื่องของการค้ามนุษย์เราแต่ตอนนี้เนี่ยถือว่าไทยเองเนี่ยติด blacklist นะฮะซึ่งทางอเมริกาเนี่ยนะเขาก็จับจ้องมองอยู่ก็เลยทำให้ดัชนีหลักทรัพย์ของเราในช่วงนี้มีการปรับตัวลดลงไปนะครับ มีการ take profit ออกมาแบบนี้เนี่ยเราไปมองดูว่าเอ๊ะ แล้วจะมี window dressing ไหมก็คือการปิดก้นบัญชีจะมีหรือเปล่านะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราไปดูแง่ของสถาบันนะครับว่าสถาบันเนี่ยเขามีการขายสุทธิออกมาถึง793ล้านบาทนะครับก็ถือว่าจริงๆแล้วเราหวังว่าสถาบันจะเป็นฝ่ายที่จะพยุงตลาดแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นฝ่ายขายแล้วก็ต่างชาติก็ยังเป็นขายอยู่200 กว่าล้านบาทนะครับหลังจากที่วันก่อนก็ขายไป 500-600 ล้านบาท มองดูแล้วนะครับทิศทางของฝรั่งเองก็ยังไม่ได้ออกจากตลาดของเรามากนะเพราะว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆ 32.4 44 ถึง 46 นะฮะก็ทิศทางยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับเมื่อวานเนี่ยเราจะพบว่าหุ้น most active นะครับอันดับ 1 B-Land อันดับ 2 True แล้วก็ KTB แล้วก็ Advance นะฮะแล้วก็ BBL จะพบว่าตัวที่มีข่าวอย่างเมื่อวานเนี่ยของตัว B-Land นะครับก็จะมีข่าวเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะครับแล้วก็ตั้งเอา Impact เนี่ยนะครับเข้า เรื่องของทำ REIT นะครับซึ่งทำให้ราคามีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าตอนนี้ถ้าเผื่อเราดูแล้วในตัว B-Land นะครับคงจะต้องไปดูว่าจะผ่านบริเวณแถวบาท 80 แล้วเป็นดูใหญ่ที่บริเวณแถว2บาทได้หรือเปล่าเพราะว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย แรงขายของ B-Land ก่อนที่จะมีการแปลงตัว warrant เนี่ยนะฮะ ตบลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็คนก็บาดเจ็บหนักนะครับส่วนตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือเรื่องของทาง True นะครับทาง True เองเนี่ยหลังจากที่มีการประกาศเพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับแล้วก็ปรับโครงสร้างทางการเงินเนี่ยจะเพราะว่า ขายให้กับประชาชนครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ทาง China Mobile ครึ่งหนึ่งได้เงินมาประมาณสัก 65,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะเอาเงินไปประมาณสัก 52,000 ล้านบาทไป จ่ายชำระหนี้เมื่อโครงสร้างของ True เองเนี่ยมีหนี้อยู่ประมาณ 200,000 ล้านแต่ว่าเป็นหนี้ระยะสั้นนะครับแสนกับอีก 8,000 ล้านหนี้ระยะยาวเนี่ย 100,000 ล้านพอไปปรับโครงสร้างทางการเงินมาปั้งเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่เคยเสียนะครับเคยเสียหนักๆเนี่ย ปีหนึ่งประมาณ 6-7 พันล้านบาทก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ ปีละประมาณ 2-3 พันล้านบาทเพราะฉะนั้นโครงสร้างทางการเงินของ True เนี่ยถือว่ารอดพ้นได้เพราะฉะนั้นตัว True เองถ้าหากว่ามีการปรับตัวลดลงมานะฮะ แถวๆต่ำกว่าน่าจะหาจังหวะทยอยเข้าไปลงทุนนะฮะแต่ทีนี้เนี่ย ตัว True เองจะผ่านบริเวณแถวๆ10 บาทเนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะถ้าผ่าน 10 บาทได้นะ all time high แล้วก็ทีนี้ก็วิ่งยาวได้นะฮะก็ คิดว่าหลังจากนี้ไป True น่าจะผ่านพ้นน้ำไปนะฮะทีนี้ในส่วนของดัชนีต่างประเทศต่างๆนะครับก็คืออย่าง ของยุโรปเองก็อยู่ในช่วงของการทำ sideway ออกด้านข้างนะครับฟุตซี่ลอนดอนเองก็อยู่ติดลบไป 13 จุดแล้วก็ DAX บวกไป 17 จุดนะครับ CAC 40 ก็บวกไปช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของทางยูโรโซนนะครับก็จะมีความกังวลอยู่นะครับก็มีตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจของทางเยอรมนีออกมาบ้างก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่ายังอยู่ในของการทำ sideway ด้านข้างเยอรมันเองก็คงต้องลุ้นนะฮะว่าจะผ่าน 10,000 จุดได้หรือเปล่าตอนนี้ 9,938 จุดนะครับ ส่วนของทางอเมริกานะครับหลังจากที่มีการ ปรับสร้าง new high มาทดสอบแถวๆเกือบ 17,000 จุดแล้วเนี่ยนะฮะช่วงนี้ก็มีการ take profit ออกมานะครับตัวเลขต่างๆพวกยอดใหม่เลยต่างๆนะก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง 18.6% นะฮะก็ถือว่าตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจของทางอเมริกาเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการลด QE 3 ลงอีกนะฮะเดือนละประมาณ 10,000 ล้านเหรียญนะฮะซึ่งหลังจากนี้ทางคณะกรรมการ FOMC เนี่ยเขาจะมีการทยอยลดลงไปแล้วก็จะมีการ ประคองตัวนี้ไปแต่ว่าตัว Fed Fund Rate นะฮะก็คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับ0 ถึง 25% อยู่เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้น แต่ว่ามีนัก ผู้ใหญ่ในทางคณะกรรมการ FOMC เนี่ยบอกว่าต่อไปเนี่ยเริ่มจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะถ้าหากว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยต้องระวังนะหุ้นจะลงนะฮะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าประมาณสักไตรมาส 3เนี่ยต้องระวังแล้วนะครับทีนี้หลังจากนี้เราก็มาดูในส่วนของตลาดเอเชียของเรานะครับตลาดเอเชียของเราก็ยังคง sideway อยู่นะครับ นิกเกลบไป 59 จุด แล้วก็ เซี่ยงไฮ้ลบไป 13 นะฮะ บวกไป 43 นะฮะแล้วก็สิงคโปร์บวกไปนิดหน่อยนะ3จุด แล้วก็จาการ์ตานิดหน่อยบวกไป 6 ฟิลิปปินส์บวกไป 33 นะช่วงนี้ทิศทางไม่ค่อยมีอะไรนะแล้วก็ค่าเงินบาทของเราช่วงนี้ไปอยู่ในช่วงของการทำ sideway ตอนนี้รอ fund flow ว่าจะมีการไหลออกไหลเข้าอะไรหรือเปล่านะ ช่วงเมื่อวานนี้อยู่ประมาณแถวๆ 32.44 ถึง 32.46 ตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 32.47 ถึง 48 นะครับค่าเงินเยนก็ยังอยู่การทำ sideway อยู่นะครับ ขณะที่ ราคาน้ำมันดิบตอนนี้นะครับ ต้องไปตามดูนะครับเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วตอนนี้ ราคาน้ำมันดิบในตลาดเวสต์เท็กซัสนะครับก็ยัง sideway ออกด้านข้างอยู่นะครับหลังจากที่เราต้องตามดูสถานการณ์อิรักเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มต่อต้านอิรักเองนะครับเข้ากรุงแบกดัดเหลืออยู่ประมาณสัก100กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อิรักเองก็ส่งน้ำมันออกค่อนข้างเยอะประมาณสัก3 ถึง 4 ล้านบาร์เรลต่อวันนะฮะ ต้องไปดูว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วแต่ตอนนี้ราคาน้ำมันทั้งในเวสต์เท็กซัสเบนท์ทะเลเหนือแล้วก็ดูไบก็ยังคง sideway อยู่นะครับคงไม่มีอะไรมากมายก็ต้องดูว่าทางอเมริกาจะแก้ปัญหาอิรักอย่างไรนะครับนะฮะช่วงนี้คงจะต้องพักสักครู่แล้วครับ
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต มีครึ่งหลังไว้ให้แก้ตัวใหม่
ครับ มาพูดคุยกันต่อนะครับก็เวลาเหลือน้อยนะครับ เรื่องของทองนะครับตอนนี้เนี่ยทองก็ยังคง อยู่นะครับอยู่บริเวณแถวๆ 1,321 นะครับซึ่งว่าทองเองนะครับพอสถานการณ์สงครามมีปัญหาเข้ามาเนี่ยราคาทองคำจะปรับเพิ่มสูงขึ้นแต่ถ้าหากว่าราคาทองคำยืนเหนือบริเวณแถวๆ 1,320 เหรียญได้นะถือว่าเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่มีทองก็โฮไปนิดหนึ่งถ้าหากว่าสถานการณ์คุกรุ่นก็รอนะยังไม่ต้อง take profit นะครับ เอาละฮะในหุ้นช่วงนี้ เราดูหุ้นที่น่าสนใจนิดนึงนะครับ หุ้นที่น่าสนใจของเราตอนนี้เนี่ยนะครับดูเรื่องของโกเอาตอนก่อนพูดถึงของโกแผ่นดินทองเนี่ย ทองนิดนึงนะครับก็ทองคำแท่งของเราเนี่ยนะฮะซื้อเข้า 20,000 กับอีก 250 นะครับแล้วก็รับซื้อ 20,000 กับ 150 นะครับคร่าวๆนะฮะส่วนของแผ่นดินทองนะหุ้นในกลุ่มเสียเจริญนะครับตอนนี้หลังจากที่มีการปรับโครงสร้างทางการเงินนะครับแล้วก็มีการยอด presale ออกมาค่อนข้างดีเนี่ยนักวิเคราะห์เองก็มองว่าตัวนี้นะฮะ ทิศทางต่างๆจะเป็นบวกมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการขาย non-core business ออกไปนะครับ ประมาณสัก 200ถึง250 ล้านบาทนะครับแล้วก็มี backlog ในมือเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้หากว่ามีการปรับตัวลดลงมาก็หาจังหวะ ค่อยๆทยอยลงทุนนะครับตอนนี้ถ้าหากว่าอยู่ราคาคงจะผ่านไม่เกินหน้าแถว9บาทถึง10บาทถ้าผ่าน10บาทได้ก็หาจังหวะ follow buy ต่อนะฮะถ้าต่ำมาก็หาจังหวะซื้อกันแล้วกันนะครับเอาละฮะตอนนี้เวลาหมดนะครับพบกับรายการสดยามเช้าได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วผมทวีรัตน์มัทวีวงศ์ต้องลาแล้วครับสวัสดีครับ